ตึบแทะตึบว่าเนาะ ใส่กระตายนี่เลย <laughs> ตอนมาเก็บผัก <laughs> บ่จักใหม่บ่จักตอกจะได้กับมีมันเนาะ <laughs> เนาะ เมียนเมียนไปทิมนำกันเมื่อเลยเนาะ นี่เนาะเดี๋ยวนี้เก่งไอ้ไล่เลยเนาะ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับซ่องพิมลื้อน้อยบ้านนาอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> คือมื้อนี้เนาะพิมก็ สิมา เสียยาเนาะคือยาอันอ้อมเฮือนของเฮานี่คือแบบตึบขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ คือแบบ ด้วยความที่เฮาก็แบบบ่ค่อยมีเวลาเด้เนาะเลยตึบขนาดนี้เลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะมื้อนี้เนาะพิมบ่ได้ไปทางใดพิมก็เลยจะมา เสียยาเนาะ กะ พิมก็ได้เสียมาระยะหนึงแล้วเนาะอันนี้ก็แม่น อยู่ในกระตาหันบ่ได้แม่นผักเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่นกระต่ายขี้เหยื่อเนาะพิมพ์ได้เสียยาแล้วก็เอาใส่กระต่ายขี้เหยื่อหันแล้วก็เพื่อจะเอาไปทิมอีกบอนหนึ่งเนาะ อ่าเฮาก็จะอันน่ะเสียยาอัน อ้อมๆเฮือนของเฮานี่เนาะ นี่เนาะแบบมันติบขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องบ่จักขี้เหยื่อขี้ยา อันใดก็มีหมดเนาะ คือมื้อนี้เฮามีเวลาเนาะเฮาก็เลยจะมาเมียนเนาะมาอนามัยเฮือนซานบ้านช่องของเฮาให้มันแบบ อ่า เป็นตาเบิ่งหน่อยนึงเนาะให้มันน่าอยู่หน่อยนึงเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ พิมก็จะมาเสียยาคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันน่ะพอดีว่าอีแม่เพิ่นก็ ไปหาหนอเนาะไปหาหนออันน่ะนำอันน่ะพี่น้องข้างๆเฮือนนี้เนาะแล้วก็ อีพ่อก็ไป ไปอันน่ะหาพี่น้องเราเทิงเนาะเอาผ้าไปให้เขาเจ้ากินเอาเนาะบ่เว้ายาวเนาะเดี๋ยวอันน่ะแดดออกก็สิฮ้อนเนาะเดี๋ยวเราไปอันน่ะเสียยาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวแดดสิฮ้อนเออ แม่นเดี๋ยวแดดสิออกเราก็สิฮ้อนเนาะคือยากระตึบขนาดพ่อแม่พี่น้องคือพิมพ์จะท้ายกล่องหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อเนาะ คือมันก็บ่ได้แม่นแต่บ่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จุดหลายเฮือนทางพุ่นก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็จะมาเสียอันแถวๆนี้ก่อนเนาะนี่เนาะ บ่จักหญ้าใหญ่หญ้าน้อยเนาะ ออกเต็มเลยเนาะนี่เลย ซุ้มสีไข่ก็มีเนาะ <laughs> อีแม่เพิ่นเอามาปลูกอยู่นี่ ก็ อันนี้อันนี้แม่นบ่แม่นหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้แม่น ดอกไม้บ่อันนี้ แม่นไอ้ไม้เพิ่นเอามาปลูกซั่น ก็ตึบหมดเลยเนาะ เนาะเราก็จะค่อยๆเสียแถวๆนี้แหละเนาะ นี่เนาะทางนั้นเนาะพิมพ์ได้เสียมาเป็นทางนั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียทางนี้ต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่บ่จักว่าอันนี้มันยาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือแบบกกแข็งแข็งแบบเฮาเสียยามัน เฮาเสียออกแล้วมันก็มีตืม เสียออกก็มีตืมแบบ เสียออกแล้วก็หน่อยนึงมันก็ปุ้งเนาะ มันปุ้งออกจากหากแบบนี้นะพ่อพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะแบบหากน้อยๆจะนี่ อีกอันน่ะ สมมุติว่าเราเสียได้อันน่ะสอง สาม สี่ ห้ามื้อแม่ ในหนึ่งมันก็ป่งออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องยาอันนี้แบบมันป่งไวไว หากหนึ่งสองหากมันก็ออกนะแบบหากน้อยๆจังซี่นะนี่แบบนี้นะ มันก็ออกเนาะ อันนี้ก็บ่ว่าแม่นยาอิหยัง คือแบบเฮาเสียยาคือ กกมันก็แข็งๆเนาะ บ่ดีจักหน่อยเลยพ่อแม่พี่น้องยาอันนี้นะ ไปออกอันน่ะดินไผผู้ใดก็บ่มักเนาะผู้ใดก็จมจมเนาะ นี่เนาะ ดินก็แข็งเด้เนาะมีมีหินเด้ นี่เลย แล้วก็คันได้ออกบันไดแล้ว มันก็สิออกแต่บ่หันเนาะแล้วก็แกนนี่เนาะมันก็มีดอกแกนนี่ตกมันก็จะออกอีกแพร่ไว้ขนาดเลยยาอันนี้นี่อู้หลายแท้หลายว่าพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่ายามใดสิแล้วเนาะ <laughs> นี่เนาะมาหน่อยก็มานำพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่เลย มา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  ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ <laughs> นี่เนาะตัวดำก็มานี่ ฮะเสียยาใส่กันไว้ <laughs> บ่ได้เบียกบ่ได้การหยังเด้เจ้านี่เอ้มีแต่เลาะๆลิ้นๆน่ะเอ้ย สบายแท้หึสบายแท้ <laughs> มา ลิกๆๆเดี๋ยวสิเสียยาเอ้ยยามใดสิแล้วเด้ ตึบแท้ตึบว่าเนาะ เก็บอันใส่กระตานี่เลย <laughs> ปันมาเก็บผัก <laughs> นี่เลยทุกคน กว่าสิแล้วเนาะ <laughs> แดดก็ออกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็จนฮอดสิบสองโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ หลังจากแล้วนี่นะเราก็สิไปกินข้าวพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮอดสิบสองโมงปลายละอีแม่ก็หาหนอก็มาแล้วเนาะ นี่เนาะ ต่างกับตอนทำอิฐสุดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะเดี๋ยวนี้เก่งไอ้ไล่เลยเนาะ <laughs> ตอนทำอิฐนี่แบบเต็มแต่ยาเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้ เสียยาแล้วเลยที่เหียบหอยนะมันก็จะประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้อง กว่าสิมีเวลาได้มาเฮ็ดกะ โอ้ยบ่ธรรมดา <laughs> กว่าสิแล้วเนาะว่าเถอะๆตำหนิแบบมันเป็นดินแบบดินซุ่มจะหนีได้นะแบบถ้าเสียยาก็ยากๆหน่อยนึงเนาะแบบมีดินอ่อนจะนี่นะ ดินอ่อนแล้วก็มียาน้อยหน่อยนี่เนาะเสียยาบักก็ยากเนาะ เอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้เพียงเท่านี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พิมพ์ก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะจะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะจะได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์สร้างคลิปในครั้ง ต่อๆไปเนี่ยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลื่อนมาหน่อยนะ